ถ้าตอนนี้คุณเห็นคนสวมอุปกรณ์วัดชีพจร วัดคลื่นหัวใจที่เกี่ยวกับสุขภาพผ่านสมาร์ทวอชก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะ เพราะเทรนด์เรื่องสุขภาพในยุคดิจิทัลกำลังเป็นที่นิยม แต่วันนี้เทคโนโลยี ห้า จี จะแผ่ขยายไปไกลกว่านั้น เพราะ ห้า จี จะมาพลิกโฉมทั้งระบบสาธารณสุขไทย ทางด้านสุขภาพ ด้านการรักษาผู้ป่วย หรือแม้แต่การดูแลหลังการรักษาในระยะยาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราให้มีชีวิตที่ดีที่สุด เรามาเริ่มที่เรื่องใกล้ๆตัวกันก่อนดีกว่า ตัวอย่างเช่น การติดอุปกรณ์ติดตัววัดผลทางด้านสุขภาพ และการรักษาพยาบาล เพื่อส่งข้อมูลประมวลผลไปถึงแพทย์ได้ตลอดเวลา พร้อมการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำ ทำให้คนไข้อยู่ในการดูแลของหมอตลอดเวลา อย่างน้อยก็อุ่นใจไม่กังวลอีกต่อไป ต่อมาเรื่องไกลๆ เช่น ผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลโรงพยาบาล หรือมีอาการฉุกเฉิน ในระบบ ห้า จี ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวในการรักษาทางไกล สามารถส่งไฟล์ภาพขนาดใหญ่ได้เร็วจีด้วยแบรนด์วิดท์ที่สูงขึ้น อย่างเช่นภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งอาจจะต้องส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันที หรือวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ก็ต้องใช้คุณภาพวิดีโอสูงเพื่อช่วยในการรักษา จึงทำให้ผู้ป่วยอาจจะไม่ต้องเดินทางไปพบแพทย์โดยไม่จำเป็นอีกต่อไป และที่ล้ำไปกว่านั้น คือการผ่าตัดเคสยากๆ หรือเคสที่มีความเสี่ยงสูง ก็ลดความเสี่ยงและข้อผิดพลาด โดยการใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ และยังทำการวินิจฉัยและตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย ตัวอย่างเช่น ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้มีการนำ เอ ไอ Watson for Oncology มาใช้เพื่อการวางแผนการรักษามะเร็ง ซึ่งในยุค ห้า จี จะทำให้เกิดการเชื่อมต่อข้อมูลขนาดใหญ่ด้านการแพทย์ได้ทั่วโลก และมีการประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว จนทำให้ค้นพบคำตอบในการรักษาโรคต่างๆ ที่ไม่เคยสามารถตอบได้ในอดีตอีกด้วย ถือได้ว่าประโยชน์จากการประยุกต์ใช้ ห้า จี กว้างไกลมากๆเลยทีเดียว และจะช่วยให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายด้านการแพทย์ระดับโลก พร้อมเพิ่มการเข้าถึงด้านสุขภาพให้กับทุกๆคน ทำให้คนไทยทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด